วันนี้จะแว้นจักรยานไปกับมาม่าค่ะ <laughs> Redo?
Redo!
Go!
ทุ่ม
ตอนนี้จะ 3 ทุ่มแล้ว 2 ทุ่มกว่า เรามาดูผักให้ยายเพียง แว้นจักรยานมาสองแม่ลูก <laughs> ใช่ไหมคะ ไหนของยายหนูจำได้ไหม แม่ยังไม่เคยมาเลย พาแม่ไปสิ
Där.
ได้อะไรได้ เดี๋ยว go go ที่ทาง อ๋อ ได้แม่ ได้ แม่จำได้ ที่มันมีริบบิ้นสีส้มนะไหม ย่างไปเร็วๆ อ่ะ เดินไปก่อนแม่ค่ะ
Där.
อันนี้ก็คือที่ปลูกผักของหลายๆ คนนะคะ
Wow.
เขาก็มาขุดนี่ขึ้น พามาดู
Här blomma.
สวนผักยาย
Landet.
น้ำหดอยู่ไสล่ะจัสมิน
นั่น
อ๋อ แม่จำได้ แม่เห็นยายถ่ายรูปแล้วก็มีที่เดินตรงกลาง อันนี้แหละ ใช่ไหมคะ
ใช่ Här sex.
ใช่ มีผักอะไรบ้าง
Jag får inte gå.
อ๋อ กำลังเกิด
Inte gå.
โอเคค่ะ
Inte gå där.
นี่ ไปตรงนี้ได้
ใช่
มีหอม มีผักหอมป้อม ผักซี่ว่ะยายว่า กำลังเกิด อุ้ย หญ้า <laughs> หญ้าน้อยๆ ต้องลกหญ้าออก ดูเขาปลูกนะคะทุกคน
Wow.
ก็จะมีล็อกไผล็อกมัน ประมาณนี้ ของหลายคน บางคนก็มาทำแล้ว บางคนก็ยังไม่มาทำ อันนี้คือแปลงผักของคนสวีเดนที่อาศัยอยู่อพาร์ตเมนต์ <laughs> นะคะ หากิจกรรมเฮ็ดเวลายามเวลาว่างเพื่อไม่ให้เหงา
Blåsa
เพิ่นก็สิมาปลูกผักกัน แล้วแต่จะปลูกอะไรนะคะ ก็จะมีที่ของยายล็อกที่ 26 เหรอคะ <laughs> ระวังล้มนะหนู
บอ
บอ โอเค ให้ดูบรรยากาศ แดด อันนี้คือเวลา 3 ทุ่มกว่าจะ 4 ทุ่มแล้วนะจ๊ะ
เออ
ตะเว็นบ่ทันได้ตกดินอยู่ <laughs> แม่ลูกก็มา
โอ้
ดูผักกัน
Blomma.
อยู่ติดโรงเรียนเลยนะคะ อันนี้ก็คือโรงเรียน โรงเรียนประถม ตรงนั้นก็เป็นแม่น้ำนะคะ แม่น้ำ ลงไปหั้นเป็นแม่น้ำ บรรยากาศยามเย็น อ๋อ โอเคค่ะ อย่าเก็บดอกไม้ วันนี้แม่กับลูกมาดูแปลงผักให้ยายค่ะ เจอดอกไม้บ่ได้
Mamma.
จ๊ะ
Det är lila blomma.
อ๋อ
Lila blomma.
เขาชื่ออะไรดอกไม้อันนี้ ทุกคนดูนะคะ โอ้โห
Lila.
อุ้ย สวยมาก อันนี้คือดอกหญ้านะ
ใช่
แต่ว่ามันสวยมากนะลูกเนาะ
ใช่
เขาเรียกว่า blåsippa.
Ja. Jag vill ta den.
อันนี้ก็คืออะไรนะ ชื่ออะไรนะคะ
Maskrosor.
Maskrosor <laughs> ต้องถามพี่จัสมินนะแหมมาไม่เชี่ยวชาญเรื่องชื่อของ <laughs> ดอกไม้ป่า โอเค พอหรือยัง เรากลับกันไปดูรถเก่าค่ะ วันนี้เขามีเทศกาลรถเก่านะคะทุกคน ขับอ้อมเมืองเสียงดัง เปิดเพลงสนั่นหวั่นไหวเลยมื้อนี้ พามาดูแปลงผัก โอเค แล้วกลับบ้านกัน
Lampa.
ความสวยงามของดอกไม้ค่ะทุกคน
Mamma.
ดอกหญ้าก็สวย
Mamma, ปี
ว้าย อย่าใกล้นะคะ